สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในช่วงรอบค่ำวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตในส่วนของสถานการณ์ฝนนะครับในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ ซึ่งล่าสุดในช่วงหัวค่ำมีฝน กำลังตกในหลายพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะโซนทางด้านภาคเหนือนี่นะครับ แถวแม่ฮ่องสอนนะครับ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่นะครับ แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางนะครับ แล้วก็ จังหวัดตากนะครับ จังหวัดตากรวมทั้งตรงนี้ลำปางแล้วก็แพร่นะครับ แพร่รวมทั้งจังหวัดน่านแล้วก็พะเยาบางส่วนนะครับ มีกลุ่มฝนที่กำลังตกอยู่ในช่วง หัวค่ำนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คข้อมูลกันเป็นรายพื้นที่แล้วก็ดูในส่วนของแนวโน้มฝนในช่วงค่ำคืนนี้กันด้วยนะครับ แล้วก็แถวกำแพงเพชรนะครับกำแพงเพชรมีในส่วนของกลุ่มฝนที่กำลัง ตกอยู่ในช่วงนี้นะครับกำแพงเพชรแล้วก็อุทัยธานีบางส่วนกำแพงเพชรบางส่วนนะครับ รวมทั้ง ขอนแก่นบางส่วนนะครับ มีกลุ่มฝนขอนแก่นแล้วก็อุดรธานีบางส่วนนะครับ แล้วก็อีสานตอนใต้จะเป็น ศรีสะเกษนะครับศรีสะเกษสุรินทร์บางส่วน แล้วก็บุรีรัมย์บางส่วนรวมทั้งโคราชนะครับ มีกลุ่มฝนในช่วงนี้ แล้วก็ตรงโซนนี้รอยต่อระหว่างนครปฐมกับนนทบุรีมีกลุ่มฝนนะครับ ในส่วนของกลุ่มฝนในช่วงหัวค่ำนี้ก็มีการกระจายตัวพอสมควรนะครับ โซนทางด้านภาคใต้ก็จะอยู่ทางด้านแถวพัทลุงนะครับ พัทลุงแล้วก็ยะลานราธิวาสนะครับ ในช่วงหัวค่ำนี้ ในส่วนของฝนที่กำลังจะตกนะครับ และเดี๋ยวมาเช็คในช่วงค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปอัปเดตในส่วนของฝนจากเรดาร์กรมอุตุนิยมวิทยานิดนึงนะครับ มีกลุ่มฝนอยู่ที่เชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็อำเภอปายแม่ฮ่องสอนบางส่วนอำเภอแม่แตงเชียงใหม่บางส่วนนะครับอำเภอแม่แจ่ม อำเภอแม่วางเชียงใหม่บางส่วนนะครับอำเภอสันป่าตองอำเภอหางดงนะครับ อำเภอแม่เมาะลำปางบางส่วนนะครับอำเภอ2จังหวัดแพร่นะครับ มีกลุ่มฝนนะครับ อำเภอ2จังหวัดแพร่ แล้วก็ดูในส่วนท่าวังผาน่านนะครับ มีกลุ่มฝนนะครับ ท่าวังผาแล้วก็ปัว อำเภอสันติสุขนะครับอำเภอแม่จริมนะครับน่าน มีกลุ่มฝนอำเภอเทิงเชียงรายนะครับ อำเภอภูซางพะเยา อำเภอแม่สายเชียงรายนะครับ มีกลุ่มฝนนะครับ นี่คือกลุ่มฝนในโซนภาคเหนือนะครับ แล้วก็ถ้าไปดูเรดาร์ของจังหวัดตากนะครับ ก็จะเห็นกลุ่มฝนอยู่ที่ไทรงามกำแพงเพชรนะครับอำเภอลานกระบือกำแพงเพชร อำเภอสามงามพิจิตรนะครับอำเภอโพประทับช้างพิจิตรอำเภอบึงสามัคคีกำแพงเพชรอำเภอทรายทองวัฒนา อำเภอขานุวรรักษ์บุรีนะครับ อำเภอบรรพตพิสัยนครสวรรค์อำเภอลาดยาว อำเภอหนองมะโมงชัยนาทอำเภอหันคานะครับอำเภอหนองขาย่างอุทัยธานีอำเภอตากฟ้านะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นอำเภอ2จังหวัดแพร่อำเภอแม่เมาะลำปางอำเภอรองแพร่นะครับอำเภอห้างฉัตรลำปางนะครับที่มีกลุ่มฝนอยู่ในช่วงนี้ แล้วก็ไปดูโซนอีสานนะครับเรดาร์สนามบินขอนแก่นนะมีกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอเพนอุดรบางส่วนนะครับอำเภอเมืองอุดรบางส่วน อำเภอหนองหานอุดรบางส่วนนะครับอำเภอประจักษ์ศิลปาคมนะครับ แล้วก็กู่แก้วอุดรบางส่วนนะครับทุ่งฝนบางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับคำม่วงกาฬสินธุ์มีฝนบางส่วนวังสามหมอนะครับ แล้วก็อำเภอห้วยเม็กกาฬสินธุ์บางส่วนอำเภอยางตลาดนะครับ อำเภอกุดรังอำเภอโกสุมพิสัยมหาสารคามบางส่วนครับอำเภอกันทรวิชัยนะครับ อำเภอเลิงนกทาบางส่วนอำเภอเมืองมุกดาหารนะครับ แล้วก็อำเภอชำนิบุรีรัมย์บางส่วนนะครับอำเภอเฉลิมพระเกียรติบุรีรัมย์บางส่วน อำเภอเมืองนครราชสีมาบางส่วนมีฝนนะครับนี่คือโซนทางด้านอีสานนะครับ ไปดูเรดาร์สกลนครนะครับนี่นะครับมีกลุ่มฝนอยู่ยางตลาดกาฬสินธุ์อำเภอห้วยเม็ก อำเภอกันทรวิชัยนะครับแล้วก็กลุ่มฝนแถวหนองหานอุดรนะครับอำเภอเมืองอำเภอเพ็ญนะครับ แล้วก็ถ้าดูในโซนทางด้านภาคกลางในช่วงค่ำคืนนี้นะครับในช่วงหัวค่ำนี้ ดูเรดาร์ในส่วนของเรดาร์ชัยนาทนะครับ มีกลุ่มฝนอยู่หลายพื้นที่ที่กำลัง ตกอยู่ในช่วงนี้นะครับดูในส่วนของภาคกลาง อำเภอวัดสิงห์ชัยนาทนะครับอำเภอหนองมะโมงอำเภอหันคาอำเภอเมืองชัยนาทอำเภอตาคลีนครสวรรค์อำเภอตากฟ้าอำเภอท่าตะโก อำเภอขานุวรลักษณ์บุรีอำเภอทรายทองอำเภอไทรงามอำเภอลานกระบืออำเภอโพประทับช้างพิจิตรนะครับ มีกลุ่มฝนนะครับอำเภอศรีสวัสดิ์กาญจนบุรีนะครับนี่คือในช่วงหัวค่ำนี้ ที่มีกลุ่มฝนที่กำลังตกนะครับดูตะวันออกนะครับไม่มีฝนมีกลุ่มฝนนี่นะครับแถวชัยนาทนี่กลุ่มฝนตกหนักอยู่ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ไปดูภาคใต้ตอนล่างก็มีกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอทานโตยะลานะครับ อำเภอเบตงอำเภอบันนังสตาอำเภอเมืองยะลานะครับ แล้วก็อำเภอระโนดสงขลา มีกลุ่มฝนนะครับอำเภอศรีสาครนราธิวาสนะครับ แล้วก็ยะหายะลา นี่คือในโซนของกลุ่มฝนภาคใต้ตอนล่างนะครับภาคใต้ตอนบน ตอนนี้ไม่มีฝนนะครับนี่คืออัปเดตล่าสุดนะครับแล้วเดี๋ยวไปดู โมเดลฝนในช่วงค่ำคืนนี้กันนะครับจนถึงเช้า พื้นที่ไหนมีโอกาสที่จะเจอฝนบ้างนะครับช่วงดูช่วงประมาณ 20 นาฬิกานะครับ โซนอีสานตอนบนนะครับมีโอกาสที่จะเจอฝนในช่วงรอบดึกนะครับวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นบึงกาฬนะครับสกลนครนครพนมอุดรธานีบางส่วนนะครับ แล้วก็ มุกดาหารกาฬสินธุ์นะครับกาฬสินธุ์ขอนแก่นบางส่วน มหาสารคามร้อยเอ็ดบางส่วนนะครับ แล้วก็บุรีรัมย์โคราชบางส่วนนะครับมีโอกาสที่จะเจอฝนนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเพชรบูรณ์นะครับเพชรบูรณ์บางส่วนนะครับแล้วก็จังหวัดน่านบางส่วนรวมทั้ง จังหวัด ตากบางส่วนนะครับมีโอกาสที่จะเจอฝนในช่วง 20 นาฬิกานะครับ พอช่วง 22 นาฬิกานะครับช่วงดึกๆหน่อยยังคงเป็นโซนนี้นะครับ แถว บึงกาฬนะครับบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับ มุกดาหารอำนาจเจริญกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็ขอนแก่นร้อยเอ็ดนะครับมหาสารคามบุรีรัมย์นะครับ โคราชมีกลุ่มฝนอยู่ในช่วงนี้นะครับที่กำลังตกอยู่ในช่วงนี้ เป็นกลุ่มฝนที่น่าจะตกต่อเนื่องนะครับในโซนอีสานตอนบนในช่วงค่ำคืนนี้จนถึงดึกนะครับจังหวัดตากนะครับมีโอกาสเจอในส่วนของฝนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูช่วงดึกๆเข้าไปอีกนะครับ ตรงนี้ประมาณ เที่ยงคืนนะครับ ยังคงเป็นโซนอีสานตอนบนนะครับฝั่งนี้ หนองคายนะครับบึงกาฬสกลนครนครพนมอุดรนะครับ มุกดาหารบางส่วนแล้วก็ด้านล่างนี่จะเป็นอำนาจเจริญยโสธร ร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น ปราจีนบุรีนะครับนครนายกปราจีนบุรีสระแก้ว แล้วก็ภาคตะวันออกนะครับ ระยอง จันทบุรีตราดฝั่งที่ติดกับในส่วนของอ่าวไทยนะครับมีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนตกหนักนะครับ เชียงใหม่แล้วก็แม่ฮ่องสอนนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหนักได้นะครับ แล้วก็ระนองภูเก็ตกระบี่นะครับฝั่งนี้ มีโอกาสเจอในส่วนของฝนนะครับตรงนี้เวลาประมาณเที่ยงคืนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูช่วงดึกๆนะครับตีสอง 2 นาฬิกานะครับ ยังคงเป็นโซนทางด้านฝั่งนี้นะครับ สกลนครนะครับบึงกาฬนครพนมหนองคาย มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่องได้นะครับแล้วก็ทางด้านนี้จะเป็นปราจีนบุรีนครนายกนะครับสระแก้วบางส่วน รวมทั้งจันทบุรีแล้วก็ตราดนะครับจันทบุรีและตราด ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนในช่วงหัวค่ำในช่วง ดึกๆนะครับเช้าตรู่ถึงดึกๆนะครับแล้วก็จังหวัดตากนะครับแล้วก็เชียงรายฝั่งที่ติดกับ ประเทศเมียนมานะประเทศเพื่อนบ้าน มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ แล้วก็เป็น ระนองพังงาภูเก็ตนะครับ กระบี่ มีโอกาสเกิดฝนได้นะครับ ดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปดูช่วง 4 นาฬิกานะครับ ช่วงเช้าก็จะเห็นนะครับโซนนี้ บึงกาฬสกลนครนะครับ บึงกาฬสกลนคร นครพนมอำนาจเจริญฝั่งนี้นะครับ แล้วก็จันทบุรีตราดมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับระยองด้วยนะครับระยองจันทบุรีตราดนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นจังหวัดตากนะครับ ที่มีโอกาสจะเจอในส่วนของฝน แล้วก็ ภาคใต้จะเป็นฝั่งตะวันตกนะครับ ระนองพังงากระบี่ภูเก็ตตรังนะครับ แล้วก็อาจจะถึงสตูลด้วยนะครับ นี่คือในช่วง 4 นาฬิกานะครับ แล้วก็พอช่วงเช้านะครับ จนถึง 6 นาฬิกาก็จะเห็นในโซนฝั่ง อำนาจเจริญ อุบลราชธานีนะครับ มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของฝนนะครับ แล้วก็ภาคตะวันออกก็เป็นจันทบุรีตราด ส่วนภาคใต้ก็เป็นระนองนะครับ แล้วก็กระบี่ตรังสตูลนะครับ มีโอกาสที่จะเจอฝนในช่วงเช้านะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตวันนี้นะครับ ในช่วงค่ำคืนนี้ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่ สวัสดีครับ